ในวันนี้ checkpoint หนึ่งในชีวิตผมได้ถูกติ๊กถูกขึ้นมา ตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็น checkpoint หนึ่งในชีวิตหรอก แต่พอได้มาดูจริงๆมันก็ ก็ผมก็ยอมรับให้มันเป็นหนึ่งใน checkpoint ที่น่านับถือสำหรับวงการอนิเมะสำหรับผมนะ ในปัจจุบันนี้คุณมองไปทางไหนคุณก็จะเจอแต่ Love Comedy รูปแบบเดิมๆ มีสวิต มีนู่นมีนี่ Love ก็ก็โรแมนติก com ก็ก็ com ส่วนใหญ่จะเน้นหนักไปทาง service มากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้หลายๆอย่างในความเป็น Love Comedy ยุคก่อนได้ถูกลบหายไปจากวงการ จนผมได้มาดูเรื่องนี้ เอาจริงๆตอนแรกผมไม่ได้คาดหวังอะไรเอาไว้กับเรื่องนี้มากเท่าไหร่ การที่ต้องมาไล่ตามเก็บซีซั่นหนึ่ง สอง สาม ของ Anime Love Com ที่ดูจะไม่ได้มีอะไรหวือหวา น่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างเสียเวลา ถ้าถามว่ามันใช้เวลาเยอะไหม ใช่มันใช้เวลาเยอะ แต่ถ้าถามว่าสิ่งที่ได้กลับมามันคุ้มค่าไหม ผมก็ก็ค่อนข้างกล้าตอบเลยว่ามันคุ้มค่า Karakai Jouzu no Takagi-San ผมจะลองทำรูปแบบใหม่ๆบ้าง ก็คือการเอาทั้งสามซีซั่นมายุบรวมกัน แล้วก็ทำภายในคลิปเดียวเลย การที่ผมได้มาดูเรื่องนี้นั้นทำให้ผมย้อนกลับไปนึกถึงความเป็น love comedy ของยุคก่อนเป็นอย่างมาก ถ้าถามว่าประมาณไหนก็คงเป็นพวก คิมินิโทโรโรเกะ แต่ว่าสดใสกว่าเยอะ คุณมาที่นี่เพื่อรับความ love แล้วก็ com จริงๆ คุณไม่ได้ต้องการมาเจอปัญหาชีวิต คุณไม่ได้ต้องการมาเจอปัญหาสังคม คุณมาที่นี่เพื่อได้ปลดปล่อยความรู้สึกของคุณ ได้สนุกไปกับความ love แล้วก็ com ไม่ต้องเครียดกับเรื่องใดๆ มันคือ love com ที่เกิดมาในการเป็น love com สำหรับคนที่ต้องการ love com จริงๆ ใช่แล้วบางทีชีวิตประจำวันของคุณมันอาจจะน่ารำคาญแล้วก็เจอปัญหาอะไรมากมายมารุมเร้า แต่นี่คือ love com ที่จะสามารถเติมเต็มหัวใจของคุณได้ โดยที่คุณไม่ต้องมากังวลเกี่ยวกับปัญหาในชีวิต หรือว่าปัญหาสังคมในเรื่องด้วยซ้ำ ตอนแรกที่ผมได้ดูนั้นแบบแบบคุณรู้จักคำว่า wholesome ปะ wholesome อ่ะใช่แล้วมันคือสิ่งที่จะคุณจะได้จากเรื่องนี้ มันไม่ได้หวือหวา มันไม่ได้เร่งรีบ มันทำให้คุณได้สบายได้เข้าใจแล้วก็ได้สนุกไปกับเนื้อเรื่อง แค่นั้นแค่นั้นเลย ถ้าเกิดถามว่าเนื้อเรื่องของมันคืออะไร มันก็คือ Slice of Life ชีวิตประจำวันของตัวละคร แต่สิ่งที่ทำให้อนิเมะเรื่องนี้นั้นมีสิ่งที่น่าสนใจหรือสิ่งที่คุณอาจจะชอบไปกับมัน คือการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างตัวละคร มันไม่ได้บอกคุณชัดเจนว่าตัวละครมีสถานะอะไรกันอยู่ มันไม่ได้บอกคุณ มันไม่ได้บอกอะไรคุณเลย แต่แค่คุณต้องดู คุณก็จะเข้าใจ คุณจะพอเดาได้ว่าสถานะของระหว่างสองตัวละครคืออะไร ถึงมันไม่ชัดเจน แต่มันก็ทำให้คุณมีความสุขได้ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาเริ่มกันที่เนื้อเรื่องกันเลยดีกว่า อย่างแรกเนื้อเรื่องนั้น ผมจะขอแบ่งออกเป็นสองส่วนก็คือซีซั่นหนึ่งซีซั่นสอง รวมกันแล้วก็เป็นซีซั่นสามแยก อย่างที่ผมได้บอกไปตอนแรกมันคืออนิเมะแนว Slice of Life เป็นชีวิตประจำวันของตัวละคร แล้วก็แฝงไปด้วยความ rom-com ถ้าถามว่า com ไหมส่วนตัวผมว่าไม่ค่อย comedy เท่าไหร่ มันก็มันก็บางจุด แต่ว่ามันไม่ได้แบบถึงขั้นโคมิซังอย่างนั้นคนนั้นอันนั้นมันระดับคอมเหี้ยขอโทษครับ มันคือระดับ com ระดับสูง แต่เรื่องนี้ weight อัตราส่วนได้ดี ระหว่างความเป็น comedy แล้วก็ความเป็นโรแมนติก จะแฝงกันอยู่ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ เลย เผลอๆความเป็น rom น่าจะมากกว่าความเป็น com ประมาณ หกสิบ ก็ได้อะ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าอนิเมะเรื่องนี้จะไม่สนุกหรือไม่ตลก ความสนุกมันมี เพราะว่าความสนุกนั้นมันจะถูกทำออกมาในรูปแบบของความเป็น love แล้วมันก็จะให้ความ wholesome โคตรๆสำหรับ ผู้ชม ใช่ พอได้ดูเรื่องนี้แล้วผมก็คิดเลยว่า ชีวิตมัธยม ของคนสักคนหนึ่ง เนี่ยแหละคือชีวิตมัธยมในอุดมคติของคนสักคนหนึ่งที่อยากจะให้มันเป็นไปได้ คุณไม่จำเป็นต้องมีอะไรมาก คุณก็มีกลุ่มเพื่อนเล็กๆของคุณ คุณมีคนที่คุณชอบ แล้วก็มีคนที่ชอบคุณ ใช้ชีวิตสนุกไปเรื่อยๆ คุณต้องการอะไรอีกล่ะในชีวิตมัธยม เพราะว่าแค่นั้นก็เกินพอแล้วแหละ ไม่จำเป็นต้องไปขับมอไซค์แว้นๆแล้วก็ตีกับแก๊งอื่น โอเค ความเป็น love นั้น ความเป็นโรแมนติกนั้น มัน อะไรเหมียว ขอโทษครับแมว แมวผมจะออกจากห้องกลับมาแล้วกลับมาแล้ว โอเค ความเป็นโรแมนติกนั้นมันไม่ได้หนักหน่วง มันเป็นโรแมนติกแบบเบาๆ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ และนานๆทีก็จะมี critical มาให้คุณสักทีหนึ่ง เป็น critical ที่ทำให้คุณรู้สึก ใจเต้นแล้วก็อมยิ้มไปกับมันได้ มันไม่ได้หวือหวาถึงขั้นแบบรุกกันหนัก แล้วก็จูบกันหรืออะไรทำนองนั้น กูรอถึงซีซั่นสองกูเพิ่งได้เห็นทั้งสองคนจับมือกัน นั่นแหละ นั่นแหละคือสิ่งที่ควรจะเป็นในชีวิตโรแมนติกมัธยม มาในเรื่องการออกแบบตัวละครบ้าง ความหลากหลายของตัวละครนั้นมีอยู่ มีคนทุกรูปแบบที่คุณสามารถพบได้ในวัยมัธยม ก็เกือบทุกรูปแบบนะ แต่พอเรามาโฟกัสที่สองตัวละครหลักแล้ว พระเอกกับนางเอก นางเอกถูกออกแบบมาให้เป็นคนขี้แกล้งแล้วก็ค่อนข้างฉลาดล้ำเหมือนกัน ส่วนพระเอกก็ถูกออกแบบมาให้ซื่อๆ แต่ว่าก็ ก็ซื่อพอที่จะ ตอบความต้องการของนางเอกได้ อาจจะไม่เรียกว่าซื่อก็ได้ อาจจะเรียกว่าหัวช้า เพื่อให้มาโบ๊ะบะตบมุกกับนางเอกได้ โดยคอนเซปต์ของเรื่องคือการแกล้งกันระหว่างนางเอกกับพระเอก แต่เอาจริงก็ดูเหมือนจะเป็นแค่พระเอกที่โดนแกล้งอยู่ฝ่ายเดียว ต่อให้ดูเหมือนการแกล้งอยู่ฝ่ายเดียวที่มีนางเอกเป็นคนชนะ และพระเอกเป็นคนแพ้ก็ตาม มันก็ยังดูเป็นความสัมพันธ์แบบ win-win มากกว่า เพราะว่านางเอกก็ได้เตาะพระเอกแล้วพระเอกก็ได้อยู่ข้างๆสาวที่น่ารัก นั่นแหละ ความสัมพันธ์แบบ win-win สิ่งที่เรื่องนี้จะสามารถมอบให้คุณได้ สิ่งที่จะเป็น moment น่ารักน่ารักนั่นแหละคือสิ่งที่เรื่องนี้จะมอบให้คุณ มันคือ moment ล้ำค่าที่คุณจะได้จากเรื่องนี้ ไม่ว่าจะเป็นฉากที่พระเอกหึง หรือจะเป็นฉากที่นางเอกหึง หรือเป็นฉาก critical ใส่กันเอง นั่นคือ moment ที่ผมว่าล้ำค่าที่สุดในการที่คุณได้ดูเรื่องนี้แล้ว ใช่ นั่นคือสิ่งที่ซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองจะให้คุณ แต่พอมาถึงซีซั่นสามเท่านั้นแหละ ซีซั่นสามนั้นทุกอย่างดูจริงจังขึ้น ชัดเจนมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของความสัมพันธ์ของตัวละคร แล้วก็ เรื่องนิสัย แล้วก็ความชัดเจนต่างๆมันมากขึ้น นั่นคือสิ่งที่ผมสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนในการดูซีซั่นสามเลย เหมือนมันเร่ง speed มากขึ้น ให้เห็นความสัมพันธ์ว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่พัฒนาไปไกลแค่ไหนแล้วหลังจากผ่านซีซั่นหนึ่งและสองมา มันมีอะไรหลายๆอย่างมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น critical ต่างๆที่ทั้งคู่สร้างให้แก่กันและกัน หรือการแสดงออกอย่างชัดเจนมากขึ้นระหว่างตัวละคร ความสัมพันธ์ และก็ความรู้สึกต่างๆ ถือเป็นการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดในแง่ของเนื้อเรื่องเลย สำหรับสายโรแมนติกแล้วมันก็คงเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าประทับใจเลย แต่ความ comedy ก็ดูเหมือนจะไม่ได้พัฒนามากขึ้นเท่าไหร่ อย่างที่ผมบอกไปเรื่องนี้มันเน้นหนักไปที่ค่อนข้างความเป็นโรแมนติกมากกว่า comedy และในเรื่องมันก็ไม่ได้มีอะไรมากเพราะมันแค่ชีวิตประจำวันของเด็กมัธยม เพราะงั้นได้โปรดอย่าคาดหวังอะไรมากมายจากเนื้อเรื่องของมัน เพราะว่าคุณมาที่นี่เพื่อดูความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครแค่นั้นแหละ โอเคมาที่ส่วนต่อมากันดีกว่า ส่วนของงานภาพ ในส่วนของงานภาพนั้นเราได้ชินเอแอนิเมชันเป็นคนจัดทำ แล้วถ้าคุณถามว่าชินเอแอนิเมชันได้จัดทำเรื่องอะไรมาบ้างแล้ว ผมก็บอกเลยว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น Doraemon The Movie หมดเลย อาจจะมีชินจังแฝงมานิดหน่อย แต่ว่าพวกแอนิเมะสั้นนั้นค่อนข้างหาได้ยาก นั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่าสตูดิโอนี้มีความสามารถในการรีดอารมณ์ของผู้ชมได้ ใช่แล้วนั่นคือความสามารถของสตูดิโอที่จัดทำโดเรมอน คุณก็รู้ว่าโดเรมอนมันเป็นยังไงใน The Movie นะ ใน The Movie นั้นมันทำให้คุณสามารถผูกพันกับตัวละครได้ แล้วก็ ทำให้คุณรู้สึกอยากจะน้ำตาแตกได้ทุกครั้งตอนที่ The Movie กำลังจะจบ ในเวลาเพียงสั้นๆมันสามารถสร้าง Emotional Damage ให้คุณได้มากขนาดนั้น พอมาในเรื่องนี้แล้วพอถึงฉากที่จะเป็นต้องมีความดราม่าหรือต้องมีความตราตรึงใจ มันก็จัดเต็มไม่แพ้กัน น่าเสียดายที่ในเรื่องของเรื่องนี้นั้นไม่ได้มีความซับซ้อนหรือว่าความตราตรึงใจที่จะสามารถเล่นได้บ่อยขนาดนั้น มันพอมีแต่ว่ามันไม่ได้เยอะ เพราะฉะนั้นความสามารถด้านนี้ของสตูดิโอเลยไม่ได้ถูกนำออกมาใช้ ไม่ได้ถูกทำออกมาใช้บ่อย แต่พอใช้แล้วมันก็คุ้มค่าจริงๆ เหมือนกันในส่วนของเนื้อเรื่อง งานภาพผมจะพูดแบบเดียวกันก็คือซีซั่นหนึ่งและซีซั่นสองรวมกันและซีซั่นสามถูกแยกออกมา งานภาพและก็การลงสีนั้นผมว่าเป็นการให้ความเคารพต่อต้นฉบับมังงะพอตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นลายเส้นและก็แสงสีต่างๆ มันมีความใกล้เคียงกับความเป็นมังงะพอตัว แต่ว่าภาพในซีซั่นหนึ่งนั้นจะดูธรรมดาไปหน่อย มันจะเป็นแนว Love Com Slice of Life ไม่ได้มีอะไรสวยหรือหวือหวาเป็นพิเศษ เมื่อมีฉากที่น่าจดจำเกิดขึ้นนั้น ก็ก็สวยขึ้นมาประมาณหนึ่ง แต่ว่าฉากพวกนั้นไม่ได้มาบ่อย นานๆจะโผล่มาทีหนึ่ง ถ้าถามว่ามันน้อยขนาดไหนแล้วก็มันก็น้อยระดับที่ว่าซีซั่นละประมาณครั้งถึงสองครั้งเอง แต่ความแตกต่างมันเกิดขึ้นทันทีเมื่อมันเข้าสู่ซีซั่นสาม ซีซั่นสามนั้นแค่ตอนแรกก็ใส่เต็มแล้ว ผมค่อนข้างกล้าพูดนะว่าซีซั่นสามในตอนแรกตอนที่หนึ่งนั้น เอ่อมีความดีของงานภาพ มากกว่าซีซั่นหนึ่งและซีซั่นสองอีก อาจจะในแง่ของการเปิดซีซั่นสามให้น่าประทับใจทำให้คนดูอยากจะดูต่อก็ใช่ แต่ว่ามันก็ขยับมาตรฐานขึ้นมาประมาณหนึ่งเลย ไม่ว่าจะเป็นแสงสีและก็ความเป็นธรรมชาติในการเคลื่อนไหวของตัวละครต่างๆ คงมาตรฐานที่สูงขึ้นเอาไว้จนพอถึงสองตอนสุดท้าย ใช่แล้วสองตอนสุดท้ายในซีซั่นสามนั้นค่อนข้างจะมีเนื้อเรื่องที่เข้มข้น และก็การแสดงความรู้สึกของตัวละครนั้นชัดเจนมากขึ้น ความสัมพันธ์ต่างๆชัดเจนมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นคู่ของพระเอกแล้วก็คู่อื่นๆด้วย ทำให้งานภาพของเรื่องนี้นั้นในช่วงสองตอนสุดท้ายมีความเจ๋งมากขึ้นกว่าเดิมเยอะ ไม่ว่าจะเป็นความ smooth และก็การเล่นแสงสีต่างๆภายในเรื่อง โดยภาพรวมแล้วนั้น งานภาพของอนิเมะเรื่องนี้ทำออกมาได้ตอบโจทย์ในเรื่อง ตอบโจทย์ในเรื่องหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่ามันสามารถดึงเอาอารมณ์ต่างๆ ความรู้สึกต่างๆ เพื่อตอบโจทย์ให้ผู้ชมสามารถรู้สึกไปกับมันได้ มันอาจจะไม่ได้มีฉากแอคชั่นหวือหวา หรืออาจจะไม่ได้มีฉากอลังการ แต่ว่ามันก็สามารถตอบโจทย์ความเป็น love comedy ของเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดี ถือเป็นงานภาพที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานไปได้พอตัวเลย โอเคมาในส่วนสุดท้ายกัน ส่วนของงานเพลง งานเพลงของเรื่องนี้นั้นค่อนข้างจะ ไม่ค่อยมีอะไรมั้ง มันก็งานเพลงแนวเอ่อ slice of life แล้วก็โรแมนติกนิดหน่อย แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเพลงแนวแบบ ชีวิตประจำวันมากกว่า ให้อารมณ์ของความสนุกสนานในวัยมัธยม แล้วก็ไม่มีเรื่องอะไรต้องเครียด ฉากโรแมนติกหรือฉากตราตรึงใจเพลงก็ทำออกมาได้ตอบโจทย์ในงานภาพและก็เนื้อเรื่องได้เป็นอย่างดี สามารถดึงเอาอารมณ์ของผู้ชมในฉากเหล่านั้นออกมาได้ แต่งานเพลงที่ผมคิดว่าเจ๋งในเรื่องนี้ก็คือ ending ใช่แล้ว ending ending ของเรื่องนี้นั้นมีค่อนข้างจะหลากหลายพอตัวเลย อืมอารมณ์ประมาณว่าเหมือนกับว่าเอาเพลงแต่ละเพลงมา cover ใหม่อะไรไม่ได้แต่งขึ้นมา แต่ว่าให้นักพากย์ตัวละครเหล่านั้นเป็นคนร้องเพลงเหล่านั้นทำให้มันมีความอินไปกับเนื้อเรื่องแล้วก็ relate กันได้ ถือว่าเป็นลูกเล่นน่ารักน่ารักที่สามารถพบได้ในอนิเมะ Love Com แต่ว่าพักหลังๆไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ เพราะว่าแค่ทำภาพแล้วก็งานเสียงอย่างอื่นก็เต็มกลืนแล้ว แต่เรื่องนี้ก็ยังมีเวลาให้นักร้องมา cover เพลงเอามาปิดเป็น ending ได้อีก พอลองนับดูดีๆแล้วในซีซั่นสามถ้าจะไม่ผิดน่าจะมี ending อยู่ประมาณสี่หรือห้าอันเลย ซึ่งแต่ละอันก็ทำออกมาได้ดีด้วย ผมค่อนข้างประทับใจเลย ยกตัวอย่างง่ายๆก็เพลงนี้เลย ก็ควีนเทนโกคุ ถ้าถามว่ามันมาจากเรื่องไหนก็ผมได้มาจาก Water Boy ไว้เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะมาทำให้ฟังว่าเรื่องนั้นมันเจ๋งขนาดไหน แต่ว่าลองมาฟังดูแล้วกัน
Hey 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 あいつもこいつもあの席をただ一つ狙っているんだよ。
ผมบอกเลยว่าค่อนข้างเจ๋งนะ ไม่ได้หาดูกันง่ายๆที่อนิเมะจะเอาเพลงแนวๆนี้รวมถึงเพลงเก่าเพลงแปลกๆมา cover เป็น ending แล้วก็มีหลากหลายเพลงด้วย นั่นคือหนึ่งส่วนที่ผมค่อนข้างประทับใจในงานเพลงของเรื่องนี้ แต่ในส่วนอื่นๆนั้นก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมาก มันตอบโจทย์ในเนื้อเรื่องและงานภาพได้แค่นั้นก็เกินพอในฐานะงานเพลงของ Love Com แล้ว โอเคมาเข้าสู่ช่วงสรุปกันเลยดีกว่าว่าเรื่องนี้มีอะไรกันบ้าง อย่างแรกเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องผมให้คะแนนอยู่ที่ เจ็ดเต็มสิบพอ เนื่องด้วยสิ่งที่คุณจะได้จากเนื้อเรื่องนั้นคือการได้ดูความสัมพันธ์ของตัวละครแต่ละตัวได้เติบโตไปพร้อมๆกับคุณ แต่นอกเหนือจากนั้นแล้วความ comedy ก็ค่อนข้างจะเฉยๆ มันอาจจะมีบางฉากที่ทำให้ตาตึงในใจคุณได้ แต่มันก็มีบางฉากที่คุณก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจำเป็นต้องมีหรือเปล่า แต่ที่บอกมันเป็นแค่ชีวิตประจำวันของกลุ่มเด็กมัธยมแค่นั้นแหละ มีเรื่องของความรักเข้ามาเกี่ยวไม่ได้หวือหวาไม่ได้มีเรื่องให้ทะเลาะกัน ใช่ตั้งแต่ดูต้นจนจบยังไม่มีเรื่องทะเลาะกันเลยสักเรื่องเดียว คะแนนเจ็ดเต็มสิบนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วในแง่ของเนื้อเรื่อง love comedy ที่สดใสสำหรับคนที่อยากจะได้อะไรสดใสสดใส โอเคในส่วนต่อไปในส่วนของงานภาพ ผมให้คะแนนอยู่ที่เจ็ดเต็มสิบนะ เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรหวือหวา แต่พอถึงฉากที่จำเป็นจะต้องสร้าง emotional damage แล้วก็ทำให้คุณอินไปกับเนื้อเรื่อง อินไปกับอารมณ์ต่างๆ มันก็สามารถทำออกมาได้ ถึงแม้มันจะไม่ได้มีบ่อยมัก แต่ว่ามันก็ก็คุ้มค่าที่คุณจะรอดูมัน อีกอย่างหนึ่งเพราะว่ามันได้ชินเอแอนิเมชันเป็นคนทำฉากพวกนั้นที่มี emotional damage ที่จะทำให้คุณตราตรึงใจได้ มันจึงทำออกมาได้ดีกว่ามาตรฐาน และผมก็ค่อนข้างชอบมันด้วยฉากเหล่านั้น ส่วนสุดท้ายของงานเพลงน่าเสียดายที่มันไม่ได้มีอะไรหวือหวา มันมีแค่เพลง ending ที่หลากหลายแค่นั้น ทำให้งานเพลงผมนั้นให้คะแนนอยู่แค่หกเต็มสิบ หกเต็มสิบนี้ไม่ได้หมายความว่ามันแย่ มันหมายความว่ามันมีอยู่ แต่มันไม่ได้ถึงขั้นที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าว้าวขนาดนั้น มันก็ไม่ได้ต่างจากเรื่องอื่นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นคะแนนรวมของเรื่องนี้จึงเป็น หกจุดห้า เต็มสิบ เอาจริงๆ love comedy ที่ไม่ได้มีอะไรหวือหวาขนาดนี้เนื้อเรื่องธรรมดาได้หกเต็มสิบเออขอโทษครับ หกจุดห้า เต็มสิบ ก็ถือว่าโอเคแล้วแหละ ถ้าถามผมว่ามันเหมาะสำหรับคนแบบไหนก็คือ คนที่อยากจะดูมันไปเรื่อยๆแบบชิลๆไม่ได้คาดหวังอะไร คนที่ลำบากกับชีวิตมามากพอแล้วอยากที่จะพักบ้างมาเจออะไรที่มันสดใสไม่ได้หดหู่แล้วก็ไม่ต้องเครียด เรื่องนี้จะตอบโจทย์คุณเป็นอย่างมากถ้าเกิดคุณเป็นคนกลุ่มนั้น แต่ถ้าคุณต้องการปัญหาในวัยมัธยมแล้วก็เรื่องเรื่องที่ค่อนข้างจะ dark กว่านี้แล้วก็มีปัญหามากๆแล้วก็มีความโรแมนติกมีความ comedy อยู่บ้าง ผมว่าเรื่องนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์คุณสักเท่าไหร่นัก แต่ที่ผมบอกไปในทุกการรีวิว นี่เป็นเพียงคะแนนส่วนบุคคลของผมที่หลังจากได้ดูเรื่องนี้และนำมา เล่าให้ทุกคนฟังเพียงเท่านั้น คะแนน หกจุดห้า เต็มสิบ นั้นไม่ได้หมายความว่าเรื่องนี้ดีหรือไม่ดีเลย เป็นเพียงสิ่งที่ผมจะสามารถวัดได้ในฐานะของคนที่ดูเรื่องนี้จบทั้งสามซีซั่นแล้ว ถ้าเกิดคุณมีรสนิยมที่ใกล้เคียงกับผมนั้น ไม่แน่เรื่องนี้ก็อาจจะตอบโจทย์คุณได้ ทั้งหมดที่ผมอยากจะพูดเกี่ยวกับ Karakai Jouzu no Takagi-San นั้น หรือว่าในชื่อภาษาไทยแกล้งนักรักนะรู้ยัง คงจะมีเพียงเท่านี้ ถ้างั้นสำหรับวันนี้ไทยแลนด์คงต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
の高木さんさん。見守りたい初恋がここにある。